สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ แปด พฤษภาคมปี หกหกนะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ แปด กับ หนึ่ง เก้า กับ สอง แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า แปด เก้า หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง ห้า เก้า แปด ห้า เก้า สอง หนึ่ง เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ จับคู่ก็แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า สอง สอง เก้า สอง แปด แปด สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง เนาะ เมื่อวานนี้ของเราเข้าบนเข้าล่างเลยเด้อเฉพาะกิจเนี่ย ต่อไปพิเศษ พิเศษนี้ก็เข้าบนล่างเนาะ ห้ากับแปด หกกับเก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า หก ห้า แปด ห้า เก้า แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า แปด หก แปด เก้า ห้า แปด สอง แปด หนึ่ง ห้า หก เก้า แปด สี่ หก สี่ หก เก้า เนาะ จับคู่ก็ห้า แปด แปด ห้า หก เก้า เก้า หก หก แปด แปด หก ห้า เก้า เก้า ห้า นะ ต่อไปปกติ หก ศูนย์ หกกับเก้า เจ็ดกับศูนย์ หก ศูนย์ หก สาม หก เจ็ด หก เก้า เก้า ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก เก้า เจ็ด หก เก้า สาม ศูนย์ เจ็ด หก เก้า สาม เจ็ด สี่ หก ศูนย์ เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไป วี ไอ พี หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สาม หก สี่ หก เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า หก วี ไอ พี กับปกตินี่มาแนวเดียวกันเด้อ หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ หก หก หนึ่ง เก้า หก เก้า สาม นะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อ วันนี้เราเน้นหกกับเก้านะ อันไหนที่เหมือนกันก็จับไว้ก่อนเด้อ ต่าง ต่างกันก็เพิ่มเข้ามาเนาะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ จับคู่ลุ้นเอาเด้อ ไปกลับเอานะ ทั้งสองแนวทางนี่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ